นวัตกรรมหลังศัลย์จากเยอรมนี Remake ตัวนี้ดียังไงนะ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง Remake กันค่ะ Remake ตัวช่วยฟื้นฟูดูแลหลังทำศัลยกรรมลดบวมลดช้ำไหนดูซิว่าในกล่องมีอะไรบ้าง ตัว Day Shot สีส้มน่ากินมากเลย ไหน แล้วยังมีตัวสีม่วง Night Shot ว้าว อยากลองชิม Remake แล้วล่ะ เรามาลองชิมกันดีกว่า ว่า Remake จะอร่อยขนาดไหนกันนะ หลังทำศัลยกรรมต้องฟื้นฟูดูแลเป็นพิเศษ อุ๊บ อุ๊ย ไอ้ทำไมกัดไม่เข้า อุ๊ย อุ๊ย เอ้า อ๋อ ต้องเขย่าแบบนี้เหรอ อุ๊ย เขย่าแรงมากตกใจหมดเลย ไหนลองสิ เขย่าแบบนี้ แล้วค่อยดื่ม Remake บอกได้เลยใครที่กำลังมี plan ทำศัลยกรรมหรือผ่าตัด ตัวช่วยที่ดีที่สุดตอนนี้ต้อง Remake เท่านั้นนะคะ